สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูออนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ครูออนจะมารีวิวนะคะ ของที่สั่งจาก Shopee นะคะ ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ พอดีว่าครูออนชอบสั่งของจาก Shopee นะคะ ถูกนะคะ ก็เลยจะมารีวิวของให้ดู 3 อย่างนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาของสิ่งนี้อยู่นะคะ ก็จะได้ไปสั่งใน Shopee มาใช้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือขาตั้งถังน้ำดื่มนะคะทุกคน ครูออนสั่งเพิ่งได้มาสดๆเลยนะคะ อันนี้รวมค่าส่งนะคะ190 บาทนะคะ พอดีว่าเราสั่งน้ำดื่ม น้ำสำหรับทำอาหารนะคะ ถังละ20 ลิตรนะคะ ก็เลยสั่งของชิ้นนี้มาตั้งแล้วก็วางน้ำดื่มเวลาหมุนมาเทจะได้สะดวก นี่นะคะทุกคน ได้มาแล้วค่ะ นี่นะคะก็ใส่น้ำดื่มนะคะ แข็งแรงดีค่ะ เหล็กแข็งแรงนะคะ190 บาทรวมค่าจัดส่งนะคะเนี่ยเดี๋ยวครูออนจะแปะลิงก์ไว้นะคะ ข้างล่างคลิปนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็จะหมุนนะคะเนี่ยอันนี้เขาผูกไว้นะคะ เวลาเราจะเทน้ำก็หมุนนะคะ ทุกคนเคยเห็นอยู่ใช่ไหมคะ นี่เป็นของชิ้นแรกนะคะ ทีนี้มาทดสอบลองดูนะคะ ใส่ถังน้ำ20 ลิตรนะคะ เวลาเราเทน้ำเราก็นี่ เอามันโค้งลงมานะคะ สะดวกค่ะไม่ต้องยก
มาตะปูแล้ว
เนี่ยเราก็
ตัดมือเขา
ปิดเปิดฝาแล้วก็เทนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ รูปทรงแข็งแรงค่ะทุกคน คุ้มค่ะ คุ้มค่ะ169 บาทมั้งคะ แล้วก็รวมค่าจัดส่งก็ประมาณ 190 ค่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปเลยค่ะ
แบตสำรอง eLoop นะคะ ขนาด 10,000 mAh นะคะ เดี๋ยวมารีวิวกันค่ะ แกะแล้วนะคะแกะแล้วนะ แบบที่มีสายด้วยนะคะนี่นะคะ power bank นะคะ นี่ค่ะทุกคน หนักพอสมควรนะคะ หมื่น ความจุหมื่นนะคะ รูปลักษณ์สวยงามค่ะ สั่งกาน้ำร้อนฮานาบิชินะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ เรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แกะตัวห่อออกมาได้แล้วนะคะ แกะตัวห่อมาได้แล้ว อันนี้ฐานมันนะคะ ฐานนะคะ มาแล้วค่ะ ฮานาบิชิ ประหยัดไฟเบอร์ 5 ด้วยนะคะ รับประกัน 3 ปีนะคะเขาบอก 3 ปี ให้สแกน QR code เพื่อรับประกัน นี่นะคะฮานาบิชิ ประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาวค่ะ ทุกคน ก็ดูแข็งแรงดีนะคะทุกคน น่าจะคุ้มค่านะคะ 169 บาทเองค่ะ ใครสนใจก็คลิก ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ จะแปะลิงก์ให้นะคะ ต่ออีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดูด้านในนะคะ นี่ด้านในนะคะสแตนเลสโอเคเลยค่ะ นี่เรากดตรงนี้แล้วค่อยเปิดนะคะ ถ้าจะเปิดไปล้างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ที่เทน้ำนะคะ ทดสอบโดยเสียบไฟดูนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะทุกคน พอเดือดแล้วไฟก็ตัดนะคะทุกคน